สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันเช้าวันที่ยี่สิบสอง เห็นแล้วเหนื่อยครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นผึ้งกันดีกว่า <laughs> ต้นงิ้วครับเพื่อนๆ เกาะ ส้มๆอยู่ผมขี่รถผ่านแล้วมันมองไม่เห็น มันเป็นกระเซิงครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูกัน นี่นะครับ คือสภาพต้นของเขา โอ้โหต้นงิ้วหนาม โอ้ยจะเจาะขึ้นไปยังไงเนี่ย หลังกันนิดนึง ดูดิครับ โอ้โหนี่ครับเพื่อน อ่านู่นนะครับดำๆข้างในนะ อยู่ในกระเซิงนะ ไม่ชัดนะครับ อยู่ที่ว่าปัญหาผมจะขึ้นยังไงนี่แหละ โอ้โหน้ำชะอมปลาทั้งต้นเลยครับเพื่อน แล้วหลังก็น่าคุ้มน่าคุ้มเพื่อน เราเดินขึ้นเขามาแล้ว หลังนั้นปล่อยไว้ก่อนครับ น่าจะยังอ่อนอยู่ มาเจออีกหลังนึงแล้วครับเพื่อนๆ นี่ครับ เล็กนิดเดียว มองไม่เห็นครับไม่ชัด ไปกันต่อเลย มองเห็นไม่ชัดครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูต้นยายสองต้นบนนู่น ครับ มันจะมีวี่แววอะไรไหมต้นยายเนี่ย เดี๋ยวขึ้นไปดูกันนะครับ ลุยเข้ามาในป่าดงดิบครับ ดูสภาพป่าครับ <laughs> ไม่รู้โผล่เข้ามาได้ยังไง เดี๋ยว เจอผึ้งสามหลังครับเพื่อนๆ หลังยายกว่ากำปั้นหน่อยนึง <laughs> แย่แล้วครับ เจอสามหลังก็ไม่คุ้มเลย ครับมีแหล่งน้ำอยู่ ถ้าเกิดว่าอากาศร้อนๆผึ้งก็จะมากินน้ำครับเพื่อนๆ หรือว่าสัตว์ป่าอะไรก็ตาม ที่ว่าหิวน้ำก็ต้องมากินน้ำ เดินตามร่องน้ำนี่แหละครับดีที่สุดแล้ว นี่เข้ามาลึก เป็นกิโลแล้วครับเพื่อนๆ ขึ้นตามป่าต้นน้ำมาเรื่อย เดินดูวิวทิวทัศน์ครับเพื่อนๆดู โอ้โห โอ้โหหน้าเกาะครับ แต่ไม่ยอมเกาะ ไปเราไปเรื่อยๆดูกันไปเรื่อยๆครับ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ทั้งนั้นน่ะ นี่ยังมองไม่ค่อยเห็นอะไรเลยเนี่ย พาเพื่อนๆชมบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวพอใกล้ๆถึงหลังผึ้งแล้วจะตัดถ่ายให้เป็นระยะๆครับเพื่อนๆ นะครับ อืมสภาพป่าครับยังสมบูรณ์อยู่ เมื่อวานฝนตกหนักครับเพื่อน วันนี้ก็เลยลองเดินมาดู ดูนะครับ มองแทบไม่เห็นเลยครับเพื่อนๆ สภาพป่าก็จะเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละนะ เอ่อว่าผมเดินหาผึ้งแบบไหน นี่ครับ ชะเง้อชะแง้มองเรื่อย ตามหาผึ้งหลวงหลังใหญ่นะครับ แต่ยังไม่เจอหลังใหญ่เลย ดูต้นนี้ดิครับโอ้โห เอ็นหน้าเกาะหน้าเกาะแต่ไม่ยอมเกาะนะ เออ หลังสองเมตรหลังเมตรหนึ่งมันไปไหนหมด เหลือแต่หลังเล็กก็ไม่บรรทัดนี่หลังสิบนิ้วอย่างนี้ โอ้ สิบเซน สิบนิ้วมีหมดครับ แต่ว่าเจอในลักษณะที่ว่ามันยังอ่อนอยู่ เพื่อนๆก็คอยติดตามก็แล้วกัน นี่นะครับผมมั่นใจว่าเนี่ยผึ้งต้องลงมากินน้ำแอ่งๆนี้แน่นอน เพราะฉะนั้นต้องคอยมาดูครับเพื่อนๆระยะทางก็ค่อนข้างจะไกลนิดหน่อย แต่ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับผมครับ เดินไปเดินมาก็เหนื่อยเหมือนกัน จะเอาหลังแรกก็เอาได้ครับหลังเท่าหนึ่งให้บรรทัดนั่น แต่ว่าโอ้โหไม่คุ้มค่าน้ำครับ แต่ก็ต้องโดนเอาอยู่ดีนั่นแหละ ไปกันต่อเลยนะ ครับ มันจะเป็นเขา สองฝากฟังเป็น ร่องเขาครับ ตอนนี้ผมอยู่ในร่องห้วย เดิน เดินกำลังจะกลับแล้ว สรุปแล้วเจอร่องนี้สี่หลังครับหลังน้อยๆ นี่ครับเจอต้นแบบนี้ สูงทะลุตูดปอดไปเลยโอ้โห <coughs> มีแต่แบบยี่สิบถอยสามสิบถอย ทั้งนั้น โอ้โห โหดร้ายอะไรอย่างนี้ เออผึ้งก็ไม่ใช่เกาะง่ายๆนะครับเพื่อนๆ ร้อนมากครับ อากาศนี้ มีเพื่อนๆถามมาว่าเออทำไมพานโทนทำไมกล้องมันสั่น เออจริงๆแล้วผมก็บอกเลยนะครับว่าผมใช้มือถือเดินทายเอาเอามือผมนี่แหละจับ เพราะฉะนั้น เออ ก็อย่าได้ว่ากันนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเวลาเดินนี่มันก็ต้องกระเทือนอยู่แล้ว เพราะว่าทางเนี่ยครับมันเป็นแบบเนี้ยโอ้เนี่ยครับ เนี่ยบางทีก็ลื่น บางทีก็ หกล้มหกลุกไป ดีแล้วครับที่มือถือมันไม่หล่นแตกอะ <laughs> เออเพื่อนๆก็จะได้มีภาพดูเพราะว่าผมก็ไม่มีตังค์ซื้อกล้องหรอกเพราะว่ารายได้ผมก็ยังไม่สร้างไม่ได้ เอ่อรอพิจารณาอยู่ครับ ต้องทำใจครับเพื่อนๆ ก็พยายามจะถ่ายทอดคลิปออกมาให้ดีที่สุดอันไหนที่ว่ามองไม่ดีผมก็จะตัดต่อออกไป เพราะว่าผมก็เริ่มฝึกการตัดต่อ แต่ว่า เอฟ เอฟเฟกต์ ผมยังไม่ได้นะผมยังทำไม่เป็น อ่า ต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนหน้าที่นี้ กลางป่านี่แหละบอกบอกมันกลางป่านี่แหละ <laughs> เออ มาดูสิครับเพื่อนๆต้นไม้ใหญ่นั่น ดูสิครับไม่ยอมเกาะดูดู เกาะครับเกาะหลังน้อยนึง นี่ครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูใกล้ๆ เดี๋ยวขอเดินไปใกล้ๆก่อน เกาะนะครับแต่เกาะหลังเล็กนิดเดียวเห็นไหมครับเพื่อนๆ ไหมครับ ไม่รู้สงนี้ก็น่าจะแก่ นะครับ ดำๆนี่เห็นไหม เห็นไหมครับดำๆนี่ นี่นี่ครับ อ่า อันนี้หลังหลังที่หลังที่สองหลังแรกอยู่ข้างบนนู่นผมลืมถ่ายไว้ เดี๋ยว คราวหน้าค่อยถ่ายให้เพื่อนๆดูอันนี้หลังแรกนะครับ เกาะก็สูงสักประมาณ สิบแปดเมตรได้ หลังเล็กครับ ไม่อยากจะคุ้มน่าจะแก่แล้วด้วยแหละ โอ้โห ทวนแสงตึ๊บเลย ขอนใหญ่ครับ ดูน้ำหัวดีๆก่อน มีเปล่า ถ้ามีก็จะจัดกันเลยแหละ แต่ผมมาตัวเปล่านะผมไม่ได้เอาอุปกรณ์อะไรมาเลย นะครับอยู่ต้นใหญ่นี่ สูงขึ้นไปนู่น อยู่ใต้ขอนเลยครับเพื่อนๆโอ้โหตรงตรงพระอาทิตย์พอดีเลยโอ้แย่แล้วครับเพื่อนๆถ่ายไม่ได้ อันนี้ครับถึงบทเราจะมุดอีกแล้วนะ นี่ครับ นี่ผมมุดอยู่นะ แทบแทบขานนะครับเพื่อนๆตอนนี้สภาพผมแทบขานแล้ว กว่าจะมุดออกมาได้ โอ้ เอาการครับ นั่นไงครับนั่นไงครับเพื่อน ให้ดูอีกทีหนึ่ง เห็นไหมเอ่ยดำๆมันน่ะ กลางจอผมเลยนะดำๆเนี่ย ไม่รู้มีน้ำเปล่า รออีกหน่อยครับหลังมันยังไม่ยานดี ยังอ่อนอยู่ครับ ดูนะครับ มีแต่ต้นสูงๆนั่นเลย โอ้ ป่านี่ แย่เลยครับ ต้นสูงๆ เอ็น เอ ตัวนี้ก็ไปเกาะเนาะ นี่นะครับ อืมสูงๆ เอ็น เอ ตัวนี้ก็ไม่เกาะเนาะ อยากให้เกาะแย่เลย ไปครับรอบหน้ามันคงจะเกาะ คงจะเกาะปีหน้าแล้วครับหาต้นเกาะไม่ได้แล้ว แต่ก็ไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆว่าจะโดน เอ่อ มอดไม้กินหรือเปล่า มอดไม้เยอะครับ โอ้ดูสิครับคอน กิ่งหน้าเกาะก็ไม่เกาะ ครับ เราต้องลงไปอีกสักประมาณห้าร้อยเมตรครับ นะครับบรรยากาศสองข้างฝั่ง จะเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบนี้เลย <laughs> โอ้ แย่แล้วผ่านโทน ครับเพื่อน เราก็ได้ทำการมาเดินมาเจอแล้ว อยู่ในร่องเขานี่เอง นะครับ ตรงนี้เป็นร่องร่องเขา นะครับ นะครับ เห็นช่องไหม เห็นไหมครับ ดำๆเนี่ย เนี่ย คอนอยู่ครับ หลังก็เกือบเกือบเมตรอะ ก็โอเคอยู่ โอเคครับอีกสองอาทิตย์เจอกัน เก็บไว้ให้มันมีน้ำหวานเลย ครับ เดินลงมาถึงฮุบเลยนะเนี่ย ดูบรรยากาศรอบๆข้างนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็น่าจะมีสักหลังนะ ไม่มีครับเพื่อน ไม่เห็นนะครับ อาจจะอาจจะหมกหมกอยู่ ไปครับ มุดป่าดิบหากันเลยทีเดียวแหละ <laughs> กระเสิร์กนี้ก็น่าเกาะ ครับต้นนี้สิน่าเกาะอ่ะ เนี่ย น่าเกาะแต่ไม่เกาะครับ แล้วแต่ครับเอาใจยากครับเพื่อนๆ เออ เหนื่อยเลยครับ ครับเป้ผม เหนื่อย พอครับ